คุยกันเอาเหตุเอาผล ไม่ใช่ไปดูเขาทำดีไม่ใช่นะ เฮ้ยเราทำตามเขาก็ไม่ใช่นะ แต่ทุกเรื่องที่เราปฏิบัติต่อต้นข้าวในแปลงนาของเราต้องมีเหตุผล ต้องตอบให้ได้ว่าทำอย่างนี้แล้วมันได้อะไร ทำอย่างนี้เพื่ออะไร ไม่ใช่ไปมองดูเขาทำแล้วไปลอกวิธีการของเขามาไม่ใช่ เราต้องเรียนรู้ในตัวเราเอง เพราะนา เป็นของเราไม่ใช่ของเขา พอว่านั้นก็ทำข้าวพันธุ์นี้ได้ผลผลิตดี โอ้เกี่ยวแล้วได้ตันกว่าเว้ย เราปลูกพันธุ์นี้อยู่ เปลี่ยนแม่งเลยฤดูกาลหน้าเอาอย่างเขา ไอ้พันธุ์เดิมที่ปลูกอยู่ยังไม่เรียนรู้นิสัยอะไรเลยไปเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ เหมือนเลี้ยงลูกอะ คนที่มีลูกก็จะรู้ดีลูก3 คน 4 คนนิสัยมันเหมือนกันไหม แล้วใช้วิธีเลี้ยงเหมือนกันหรือเปล่าล่ะ ไอ้พันธุ์ข้าวนี้มันแตกกอดีไอ้พันธุ์ข้าวนี้มันไม่ค่อยแตกกอจะไปปลูกระยะเท่ากันไหม แต่ละพันธุ์มันมีนิสัย แตกต่างเฉพาะพันธุ์ของมัน เราก็ต้องเรียนรู้อันนี้ยังไม่ทันเรียนรู้เลยกูเปลี่ยนพันธุ์แล้ว ตามเขาด้วยไม่มีเหตุผลเลย เปลี่ยนพันธุ์เพราะอะไร มันเกี่ยวแล้วได้เยอะว่ะ ตอนนี้ผมเล่นพันธุ์เดียวเลยเอามันทั่วประเทศเนี่ย ใครมาคุยกับผมผมบอกไอ้พันธุ์อื่นไปคุยกันเอง ผมจะทำหอมมะลิอย่างเดียวนี่แหละ เอาให้มันรู้จริงเลยให้ทำยังไง ดูเม็ดแล้วมันสวยเม็ดมัน เหมือนไอ้ต้นซุงนะที่ไม่ต้องไปเอาเปลือกออกเยอะ มันไม่เบี้ยว ต้นมันไม่คด ไม่ต้องดัดเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยเวลาไปสีเนี่ยต้นทุนการสีมันจะต่ำลง แล้วไปดูดิเม็ดเขายาวกว่าเพื่อนเลย กับไอ้ลูกผสม ที่อายุใหม่ๆนี่นะ เขาถ่ายรูปมาเดี๋ยวผมก็ไปเก็บมาเอ้ย หอมมะลิ105นี่เม็ดมันยาวกว่าเขาเพื่อนเลย แล้วจะกลับไปคัดพันธุ์ใหม่มา พันธุ์เดิมของมันแล้วเอามาสู้ดูสิกับวิธีการผสมผสานใช้เทคโนโลยีของเราเข้าไปเนี่ย นั้นมือถือมีประโยชน์นะ บ้านเรากลางวันกลางคืนเท่ากันวันไหน วันนั้นใส่ปุ๋ยรับท้องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พูดถึงจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ตัวนี้อยู่ในนาเนี่ย เวลาที่ต้นข้าวขาดไนโตรเจน มันจะเอาไนโตรเจนจากอากาศมาเติมให้พี่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถจะลดค่าใช้จ่ายจากการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนลงได้เยอะ ปล่อยแหนแดง หมักจุลินทรีย์ จุลินทรีย์หน่อกล้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาสองอย่างเนี่ยระหว่างหมักฟางเนี่ย ผมบอกได้เลยยังไม่ได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะ คุณได้ไนโตรเจนฟรีๆมาแล้ว10 กิโลต่อไร่ เพราะฉะนั้นเราถึงกล้าใส่ ปุ๋ยละลายช้าแค่10 โลไง ชาวนาที่นี่ วันที่เราเจอกัน เขาบอกว่า เขาใช้ปุ๋ยยูเรีย1 กระสอบต่อไร่ แต่1 กระสอบของเราใส่ได้5 ไร่ แต่ทำเป็นปุ๋ยละลายช้าแล้วใส่ ให้ถูกจังหวะนาทีทอง รับทอง ถ้ามันสร้างรวงอ่อน แค่5 วัน นั่นคือการกำหนดว่ารวงจะออกมามีกี่เมล็ด เมล็ดจะใหญ่จะเล็กจู่ช่วงนี้เท่านั้น แล้วถามว่าชาวนารู้ไหม นี่ต้องใช้มือถือ ผมส่องดูทุกวันเลยพยากรณ์อากาศอ่ะไอ้นี่ดินฟ้าอากาศเคยใช้ไหม ทำนาเคยใช้มือถือไหมดูดินฟ้าอากาศเป็นไงมั่ง เครียดนะ เครียดมากเลยนะ แล้วเก็บภาพส่งให้อาจารย์อาจารย์ก็นั่งโอ้จินตนาการแม่งจะเป็นยังไงบ้างวะ งานวิจัยอ่ะ ถ้าแปลงสาธิตเจ๊งนะ รับรองไม่มีใครมา แต่นี่โชว์ถ่ายรูปโชว์ออกไปเมื่อวานไปเห็นของจริง โอ้โห คน อีสาน คนทางกาญจนบุรีติดต่อมาเมื่อไหร่อาจารย์มาแถวนี้มั่ง เขาอยากเรียนรู้ แล้วเราเอาที่ไหนมาสอนล่ะ ไม่ใช่ในตำรานะ จากต้นข้าวที่เราทำนี่แหละ ไม่ก็จะพูดได้ยังไง เมื่อเช้าก็มีมาเม้นเขาบอกว่าอะไรวะพูดเป็นภาษา เหนือไอ้ภาษาอีสานเขาว่า
ถ้าพูดได้
เขาบอก ว้าวง่ายๆเขาบอกว้าวง่ายๆแล้วผมตอบไปว่าไงไม่รู้ในมือถือผมบอกว่า
แล้วไม่ทำพูดไม่ได้
บ่ได้เฮ็ด ว้าวบ่ได้ คนไม่ได้ทำจะมาพูดได้ยังไง เหมือนพระเรียนปริยัติ แล้วให้มาเทศสอนปฏิบัติสอนไม่รู้เรื่องหรอก ทีนี้เราไม่ได้ปฏิบัติในแปลงนาของเราก็ทำงานร่วมกับลูกศิษย์ไง นะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการทำที่ไม่เหมือนเดิม ถ้ามันยังเหมือนเดิมอยู่จะบอกว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมเราก็ไม่ได้ถ้าทำเหมือนเดิมแล้วมันได้ดีก็ทำไป แต่ทำเหมือนเดิมแล้วมันจนเหมือนเดิมแล้วจะทำทำไมล่ะก็ต้องหาวิธีการใหม่ดิช่วยกันคิดดิ มีคำถามอะไรไหมครับ
อาจารย์วันนี้จะได้ไปดูแปลงสาธิตนะครับ
เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปได้ดูแน่นอน แล้วผมเน้นนะ ไม่ใช่ดูเขาแล้วทำตามเขานะ ไอ้นั่นมัน how to มันต้องมี why to สั่งเข้าไปด้วย เวลามันเกิดไม่เหมือนเขาแล้วทำไง มันทุกเรื่องในการกระทำของเราต้องมีเหตุผลเพราะอะไร ทำทั้งหลายหลายมาแต่เหตุ เหตุคือสิ่งที่ทำให้ผลเกิด ผลคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นอาศัยปัจจัยร่วมกันเกิด ผลเท่ากับเหตุบวกปัจจัย ถ้าปัจจัยมันไม่เหมือนกัน จบ แล้วทำตามกันก็จบ ความพอดี ไม่เคยพอดี เปลี่ยนไปเรื่อยๆต้นข้าวเล็กต้นข้าวใหญ่ กินอาหารไม่เท่ากัน ปุ๋ยไนโตรเจนที่ต้นข้าวต้องการ ระยะแรกของการเจริญเติบโต เลี้ยงต้น 50% พี่ชื่ออะไร
จำหลัดมัน
พี่จำหลัด เลี้ยงต้นใช้ 50% สร้างรวงอ่อน 30% เป็น 80 นะ เอามาสร้างแป้งอีก 20 เพราะฉะนั้นตลอดช่วงของต้นข้าวเดียวมันขาดปุ๋ยไนโตรเจนไม่ได้ แล้วเราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนกี่ครั้งอะ ใส่ก็ใส่ไปเลยลูกปุ๋ยละลายเร็ว มันก็กินก่อนล่วงหน้าหมดเลยแล้วถึงตอนท้ายไม่มี เราถึงต้องมาทำเป็นปุ๋ยละลายช้าไง ที่เริ่มแรกอยู่ที่หมักฟางหรือเปล่า สองปั่นดินไหม ฝังมันไว้เปล่า ไม่ใช่เราไม่ใช้วิธีไถกบไง ย่ำเฉยๆย่ำอยู่หน้าดิน ไม่ต้องไปจ้างรถใหญ่ๆหรอก พอเกี่ยวเสร็จเอาจุลินทรีย์ฉีด ก็เนี่ยเดี๋ยวสอนทำมันมี ใบยูคาใบชะอมแล้วก็สาบเสือก็ได้อีกอันนึงก็ถ้ามันหาได้ง่ายก็ไอ้กระดุมทองเอามาหมัก หมักเสร็จแล้วเราทำเทือกเสร็จ ยาคุมเลนก็ฉีดเมื่อไหร่ล่ะ
เขาวางเขาละ ฉีดทันที
ไอ้ข้าวที่หวานนี่งอกหรือยัง
บอกแล้ว
ถูกถ้าไม่งอกมันก็โดนยาคุมเลนจัดการ ก็นี่เขาจะทำไง ทีนี้เราต้องมาหาความเข้มข้นไว้ว่าเฮ้ยใช้ความเข้มข้นแค่นี้นะ คืออย่างนี้ไอ้พวกวัชพืชเนี่ย ถ้ามันเด็กอ่ะ มันจัดการหวานหมูเลยใช่ป่ะ หวานเจี๊ยบถ้ามันเด็กอ่ะ บางอย่างเอาน้ำท่วมแค่5 เซนตายให้แก ข้าวอายุ 20-30 วันไปปราบหญ้าขอร้องเลยยกมือว่าเลยอย่าทำถอนเอาแต่วันนี้เนี่ยผมจะบอกให้ เราใช้รถดำใช่ไหม แล้วต่อไปเราจะมีเขาเรียก ไอ้รถ rotary weeder ไอ้รถเก็บ แถกไม่ใช่คนแถกเก็บ มันก็จะลดปัญหาเรื่องวัชพืชลงได้เยอะเพราะเราอยากจะตัดไอ้ยาฆ่าหญ้านี่ออกไปเพราะอะไร วันนี้นะ ไอ้พวกวัชพืชมันเก่งเว้ยไม่แพ้หนอนไม่แพ้แมลง มันดื้อยาฆ่าหญ้า ไอ้ที่เคยใช้แล้วโอ้โหได้ผลนะ ไปซื้อมามันก็โหเราะเยาะเลยกูเอาชนะมึงแล้ว เห็นไหม
ต้องเปลี่ยนเลย
แล้วเราเปลี่ยนไปซื้อมาแล้วไปที่ร้านค้ารู้ไหม ไอ้รถเกี่ยวอะ มันไม่ได้มาเกี่ยวข้าวของเราอย่างเดียว มันเอาข้าวดีดมาฝากด้วยมันเอาหญ้ามาด้วย จริงๆก็ต้องจ้างเขาล้างรถก่อนเกี่ยวของเรา ต่างหาก เสียอีก300ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอนาคตมันข้างหน้าเนี่ยหนึ่งเรามีรถดำนาของเราเองต่อไปเรามีรถ เกี่ยวของเราเอง คันเล็กๆแบบญี่ปุ่นน่ะ ไม่ไปเหยียบทับดินนาให้แน่นแข็งไม่ต้องเตรียมดินทุกครั้งที่ปลูก ทำไมอ่ะ มีใครไปเตรียมดินคันนาแล้วปลูกข้าวมั่ง ไอ้ข้าวนอกนานะมีใครไปเตรียมดินแล้วปลูกข้าวมั่ง มีไหม คุณเจอที่ไหนคุณถ่ายรูปส่งมาให้ผม เพราะผมเจอเยอะเลย ว่าไอ้ข้าวนอกนาเนี่ยสามารถโตออกรวง เคารพเจ้าของ ทั้งที่เจ้าของไม่ได้รักอ่ะ โค้งมากเลย อยู่ในดงหญ้า ข้าวนอกนาอยู่ในดงหญ้าหมายความว่ายังไง หมายความว่ามันเอาชนะหญ้าได้ แล้วข้าวนอกนาจะงอกแล้วเอาชนะหญ้าได้ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรง แล้วเราทำกลับไปทำเมล็ดพันธุ์ให้มันแข็งแรงให้มันเป้งๆให้เป็นเม็ดนางพญา แล้วเราไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าชาวนาจะมีความสุขไหม แต่ถ้าจะพูดไม่ทำ ก็จบ แต่ผมพูดแล้วเดี๋ยวผมหาคนทำ เพราะผมมีลูกศิษย์ดีเยอะๆ ผมมีลูกศิษย์ดีเยอะที่จะกล้าเสี่ยง นะอย่างพ่อ อุทิศ เพิ่งเจอผมครั้งแรกนะ เอาเลย เมื่อวานพูดจาดีมากเลยอัดวิดีโอไว้เดี๋ยวเผยแพร่ ให้ชาวนาตัวจริงเขา ให้เขาพูดให้เขาเล่า ไอ้ผมก็ไม่อยากจะคุยแต่อยากจะเล่าให้ฟัง ไม่ได้อยากจะคุยแต่อยากจะเล่าให้ฟัง เขาบอกตั้งแต่เขาทำนามานะผมไม่รู้กี่ปีมาแล้ว เขาเพิ่งเห็นว่าข้าวเขางามดีขนาด ครั้งนี้ แต่ยังบอกว่าอาจารย์ข้าวนาปีไอ้นาปังเนี่ยมันจะทำยากนะผมบอกโอ้ยนาปังเนี่ยมันน่าทำง่ายกว่านาปีไล่ไปไล่มาอ๋อมึงไปเพาะกล้าตอนหนาวอ่ะ